พันธสัญญาเดิมฉบับฟื้นฟู หนังสือ2ซามูเอลบทที่18 ดาวิดจึงตรวจนับพลไพร่ที่อยู่กับท่านและจัดตั้งนายพันนายร้อยเหนือพวกเขา และดาวิดใช้พลไพร่ออกไปให้อยู่ภายใต้บังคับบัญชาของโยอาบ1 ใน 3และภายใต้บังคับบัญชาของอบิไซน้องชายของโยอาบ บุตรนางซารุยา1 ใน 3และอีก1 ใน 3อยู่ภายใต้บังคับบัญชาของอิทายคนคัตและกษัตริย์กล่าวแก่พวกพลไพร่ว่าเราเองจะออกไปกับพวกท่านเป็นแน่ แต่พวกพลไพร่เหล่านั้นกล่าวว่า ขอท่านอย่าไปเลยถ้าพวกข้าพเจ้าจะหนีไปพวกเขาก็ไม่สนใจพวกข้าพเจ้าหรือถ้าพวกข้าพเจ้าตายเสียสักครึ่งหนึ่งพวกเขาก็ไม่สนใจพวกข้าพเจ้า แต่ท่านมีค่าเสมือนพวกข้าพเจ้า10,000 คนเพราะฉะนั้นขอท่านช่วยเราโดยอยู่ในเมืองจะดีกว่า กษัตริย์กล่าวแก่พวกเขาว่าสายตาพวกท่านเห็นชอบอย่างไรเราจะทำตามกษัตริย์จึงยืนที่ข้างประตูเมืองและพลไพร่ทั้งหมดเดินออกไปเป็นกองร้อยกองพัน กษัตริย์บัญชาโยอาบ อบิไซและอิทายว่าจงจัดการอย่างละมุนละม่อมกับอับซาโลมชายหนุ่มนั้นด้วยเห็นแก่เราเถิด พลไพร่ทั้งสิ้นก็ได้ยินคำบัญชาซึ่งกษัตริย์บอกแก่ผู้บังคับบัญชาทั้งหมดด้วยเรื่องอับซาโลม พวกพลไพร่จึงออกไปในทุ่งเพื่อสู้รบกับชนชาติอิสราเอลการสงครามนั้นรบกันในป่าเอฟรายิม ที่นั่นชนชาติอิสราเอลก็พ่ายแพ้ไปต่อหน้าพวกคนรับใช้ของดาวิดมีการฆ่าฟันกันอย่างหนักที่นั่นในวันนั้นมีคนตาย 20,000 คน ที่นั่นสงครามกระจายไปทั่วดินแดนในวันนั้นป่าก็ผลาญพวกพลไพร่เสียมากกว่าที่ดาบผลาญ เมื่ออับซาโลมบังเอิญพบพวกคนรับใช้ของดาวิดเข้า อับซาโลมขี่ล่ออยู่และล่อนั้นได้วิ่งเข้าไปใต้กิ่งของต้นโอ๊กใหญ่ที่พันกันอยู่ศีรษะของท่านก็ถูกเกี่ยวติดกิ่งต้นโอ๊กแน่นแล้วท่านก็แขวนอยู่ระหว่างฟ้ากับดินส่วนล่อที่อยู่ใต้ท่านก็วิ่งเลยไป มีชายคนหนึ่งมาเห็นเข้าจึงไปแจ้งโยอาบว่าข้าพเจ้าเห็นอับซาโลมแขวนอยู่ที่ต้นโอ๊ก โยอาบก็พูดกับชายที่แจ้งท่านว่า เจ้าเห็นเขาแล้วทำไมเจ้าไม่ฟันให้เขาตกลงบนดินที่นั่นเล่า อย่างนั้นเราก็จะได้ให้เงิน10 แผ่นกับสายรัดเอวเส้นหนึ่งแก่เจ้า แต่ชายคนนั้นกล่าวแก่โยอาบว่าถึงมือของข้าพเจ้าจะได้รับเงิน 1,000 แผ่นข้าพเจ้าก็จะไม่ยื่นมือออกทำร้ายบุตรชายของกษัตริย์ เพราะว่าพวกเราได้ยินกษัตริย์บัญชาท่านและอบิไซกับอิทายว่าไม่ว่าใครจงดูแลอับซาโลมชายหนุ่มนั้นเพื่อเห็นแก่เรา แต่ถ้าข้าพเจ้าไม่สัตย์ซื่อทำร้ายชีวิตของเขาในเล็บและไม่มีอะไรจะปิดบังจากกษัตริย์ได้ แล้วท่านเองก็จะตั้งตัวต่อสู้ข้าพเจ้า โยอาบจึงว่าเราไม่ควรเสียเวลากับเจ้าเช่นนี้ท่านก็จับหอกสั้น3 อันไว้ในมือแทงเข้าไปในหัวใจของอับซาโลมขณะท่านยังมีชีวิตอยู่กลางต้นโอ๊ก คนหนุ่ม10 คนที่ถือเครื่องรบของโยอาบก็ล้อมอับซาโลมไว้และโจมตีท่านและประหารท่านเสีย โยอาบก็เป่าแตรและพวกพลพ่ายก็กลับจากการไล่ตามอิสราเอลเพราะโยอาบยับยั้งพวกเขาไว้ เขาก็ยกอับซาโลมโยนลงไปในบ่อใหญ่ซึ่งอยู่ในป่าเอาหินกองทับไว้เป็นกองใหญ่มหึมาชนชาติอิสราเอลทั้งสิ้นต่างก็หนีกลับไปที่กระโจมของตน เมื่ออับซาโลมยังมีชีวิตอยู่ได้ตั้งเสาไว้สำหรับตัวเองที่หุบเขาของกษัตริย์เพราะท่านกล่าวว่าเราไม่มีบุตรชายที่จะสืบชื่อของเรา ท่านเรียกเสานั้นตามชื่อของท่านว่าอนุสรณ์อับซาโลมจนทุกวันนี้ อหิมาอัตบุตรซาโดกกล่าวว่าขอให้ข้าพเจ้าวิ่งนำข่าวไปแจ้งกษัตริย์ว่าพระยะโฮวาทรงแก้แค้นให้ท่านพ้นจากศัตรูของท่านแล้ว โยอาบก็ตอบเขาว่าท่านอย่าเป็นคนนำข่าวไปในวันนี้เลยท่านจงนำข่าวไปในวันอื่นเถิด แต่วันนี้ท่านอย่านำข่าวไปเลยเพราะว่าบุตรชายของกษัตริย์สิ้นชีวิตแล้ว โยอาบก็สั่งชาวคูชคนหนึ่งว่าจงไปแจ้งแก่กษัตริย์ตามสิ่งที่ท่านได้เห็น ชาวคูชคนนั้นก็โค้งตัวลงคำนับโยอาบแล้วก็วิ่งไป อหิมาอัตบุตรซาโดกจึงกล่าวแก่โยอาบอีกว่าจะอย่างไรก็ช่างเถิดขอให้ข้าพเจ้าวิ่งตามชาวคูชคนนั้นไปด้วย โยอาบตอบว่า ลูกเอ๋ยเจ้าจะวิ่งไปทำไมเพราะว่าการส่งข่าวนี้จะไม่มีรางวัลให้แก่เจ้า เขาตอบว่าจะอย่างไรก็ช่างเถิดข้าพเจ้าจะขอวิ่งไป โยอาบจึงกล่าวแก่เขาว่าวิ่งไปเถิด และอหิมาอัตก็วิ่งไปตามทางที่ราบนำหน้าชาวคูชนั้นไป ดาวิดนั่งอยู่ระหว่างประตูเมืองทั้งสองมีทหารยามขึ้นไปอยู่บนหลังคาของประตูที่กำแพงเมือง เมื่อเงยหน้าขึ้นมองดูเห็นชายคนหนึ่งวิ่งมาตามลำพัง ทหารยามคนนั้นก็ร้องแจ้งแก่กษัตริย์กษัตริย์กล่าวว่าถ้าเขามาลำพังก็คงนำข่าวมา ชายคนนั้นก็วิ่งเข้ามาใกล้ ทหารยามเห็นชายอีกคนหนึ่งวิ่งมาทหารยามก็ร้องบอกไปที่นายประตูเมืองว่า ดูสิมีชายอีกคนหนึ่งวิ่งมาแต่ลำพัง กษัตริย์กล่าวว่าเขาเป็นคนนำข่าวมาด้วย ทหารยามนั้นกล่าวว่าข้าพเจ้าคิดว่าคนที่วิ่งมาก่อนวิ่งเหมือนอหิมาอัตบุตรซาโดก และกษัตริย์กล่าวว่าคนนี้เป็นคนดีเขามาด้วยข่าวดีแล้วอหิมาอัตร้องกล่าวแก่กษัตริย์ว่าสงบสุขแล้วเขาก็ก้มกราบต่อเบื้องพระพักตร์กษัตริย์ซบหน้าลงถึงพื้นดินกล่าวว่าสรรเสริญแด่พระยะโฮวาห์พระเจ้าของท่านพระองค์ได้ทรงมอบบรรดาผู้ที่ยกมือของพวกเขาต่อสู้กับกษัตริย์เจ้านายของข้าพเจ้าแล้ว กษัตริย์ถามว่าอับซาโลมชายหนุ่มนั้นเป็นสุขอยู่หรือ อหิมาอัสทูลตอบว่าเมื่อโยอาบใช้ผู้รับใช้ของกษัตริย์และข้าพเจ้าผู้รับใช้ของท่านมาข้าพเจ้าเห็นผู้คนสับสนกันใหญ่แต่ไม่ทราบเหตุ กษัตริย์จึงกล่าวว่าจงหลีกมายืนตรงนี้เขาจึงหลีกไปยืนนิ่งอยู่ แล้วชาวคูดนั้นก็มาถึง ชาวคูดนั้นกล่าวว่า มีข่าวดีแด่กษัตริย์เจ้านายของข้าพเจ้าเพราะในวันนี้พระยะโฮวาทรงแก้แค้นให้ท่านพ้นจากมือของบรรดาผู้ที่ลุกขึ้นต่อสู้ท่าน กษัตริย์กล่าวแก่ชาวคูดนั้นว่าอับซาโลมชายหนุ่มนั้นเป็นสุขอยู่หรือ ชาวคูดนั้นทูลตอบว่าขอให้บรรดาศัตรูของกษัตริย์เจ้านายของข้าพเจ้าและคนทั้งปวงที่ลุกขึ้นทำร้ายท่านเป็นเหมือนชายหนุ่มผู้นั้นเถิด กษัตริย์ก็สะเทือนใจยิ่งนักขึ้นไปบนห้องที่อยู่เหนือประตูและร่ำไห้ เมื่อท่านเดินไปก็กล่าวว่า โออับซาโลมบุตรของเราบุตรของเรา อับซาโลมบุตรของเราเอ๋ยเราเองอยากจะตายแทนเจ้า โออับซาโลมบุตรของเราบุตรของเรา